สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการกูล็อกเกมเมอร์รีวิวนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ Alex นะครับ ทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นชาวพุทธนะครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น minecraft กับเขานะครับ Alex
ครับ
เข้ายังครับ
เข้าแล้วครับ
กดคำว่าเล่นหลายคนพูดดีๆดิ
ครับ
แล้วกดเข้าเล่นหลายคนยังครับ กด
กดแล้ว
แล้วกดคำว่าเพิ่มเข้าเพิ่ม server ครับ
เพิ่มแล้ว
พิมพ์ตามผมนะครับ เข้าใจไหมตอบ
เข้าใจครับ
MC
MC
T A ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิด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 ลบออกให้หมดเลย
อะไร
27
อะไรนะ
27
27
.25
ฮะ
27
625
ไม่
276
27.254
.254
.65
.65
.44
.4
.44
.44อะไรต่อ
กดตกลง
ขูรู้ขู
ขึ้นขีดสีเขียวไหม
ขึ้น
โอเค กดเข้าไป double click
แล้วก็ลบ
เย้อยู่ไหนวะ
<laughs> เข้าแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขยับได้ไหมไม่ได้
เองขยับได้ไหม
ขยับได้
เขาขยับได้ครับ
เฮ้ย Alex เห็นกูไหมอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ไหนครับ
พิมพ์ตามกด enter
Enter
ทับไปทางขวา
Enter ทางขวา
ทับเฉียงขวา เจอไหมข้างๆข้างๆตัว shift อ่ะ
เจอแล้ว
หลุด หลุดเลย Alex
ขาดการมันขาดการเชื่อมต่อเป็นเพราะอะไรอ่ะ
สมัครไม่ทันนะดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปสมัครให้ก็ได้ อย่าเพิ่งเข้าเกมออก
ได้แล้วได้แล้ว เข้าได้แล้ว แต่มันหมุนหน้าไม่ได้อ่ะ
เนี่ยกดข้างๆตัว shift จะมีทับขวาอยู่ เห็นไหม
อ๋อตัดขาดจาก server อีกแล้ว
เฮ้ย Alex
อะไรอ่ะ
หยุดก่อนเดี๋ยวกูสมัครให้ หยุดก่อน ออกออกอย่าเพิ่งเข้า server ออกก่อน เดี๋ยวเข้าตัวละครก่อน